ตุรกีฟาดอิสราเอล ต้องจ่ายชดใช้กาซ่า 1 แสนล้านดอลลาร์สหรัฐ วันที่ 11 กุมภาพันธ์ 2568 อยู่กับดิฉันค่ะ ธนวัฒน์ วังชากร bigwar ผ่าโลก บทบาทของตุรกีกำลังเป็นที่จับตานะคะ ว่าตกลงเออร์โดกันเอาไงแน่ กรณีปาเลสไตน์ ล่าสุด ประธานาธิบดีตุรกีเรเจป ไตยิป เออร์โดกัน วิพากษ์วิจารณ์ทรัมป์หนัก เรื่องแผนการขับไล่ชาวปาเลสไตน์ออกจากดินแดนของเขา โดยใช้กำลังซัดอิสราเอลด้วยว่าควรชดใช้ค่าเสียหายที่เกิดขึ้นจากการทำลายบ้านเมืองปาเลสไตน์จนพังพินาศ เขาบอกว่าแทนที่จะมองหาสถานที่ที่จะขับไล่ชาวปาเลสไตน์ เนทันยาฮูไม่มีสิทธิ์และไม่สามารถย้ายคนปาเลสไตน์ออกจากดินแดนของพวกเขาได้ เนทันยาฮูน่าจะหาเงิน 1 แสนล้านดอลลาร์สหรัฐ ชดเชยความเสียหายที่อิสราเอลก่อขึ้นในฉนวนกาซาน่าจะดีกว่า นี่คือคำพูดของเออร์โดกันนะคะ ผู้นำของตุรกีซึ่งสื่อสะพัดทั้งฝั่งตะวันตกฝั่งอิสราเอลและฝั่งอาหรับแพร่กันทั่วทั้งสื่อหลักและโซเชียลมีเดีย โดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐยังคงยืนยันค่ะ ว่าจะต้องซื้อและเป็นเจ้าของกาซาพร้อมเสนอเปลี่ยนฉนวนกาซาเป็นทำเลทอง ของการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ในอนาคต อ้าปากก็เห็นลิ้นไก่นะคะ ว่าอยากได้อะไร เพราะอะไร เสนอความเป็นไปได้ ที่จะมอบส่วนหนึ่งของฉนวนกาซาให้กับประเทศต่างๆในตะวันออกกลาง มาช่วยกันก่อสร้าง โอ้ยพูดไม่อายไม่เขินปากเลย จะไปแบ่งกาซาหรือแบ่งโปรเจกต์พัฒนากาซาให้ประเทศอาหรับหรือประเทศอื่นๆ ทำอย่างกับว่าแผ่นดินปาเลสไตน์ใครก็มาซื้อมาขาย หรือสหรัฐจะมาหยิบเอาไปได้ง่ายๆ กระนั้น ผู้นำตุรกีประณามข้อเสนอของทรัมป์นะคะ ให้วอชิงตันมาควบคุมฉนวนกาซาเขาพูดแรงค่ะงานนี้ และก็บอกว่าตุรกีคัดค้านอย่างหนักแน่น แนวคิดดังกล่าวไม่มีความหมาย เพราะมีแรงจูงใจทางการเมือง และจะถูกต่อต้านอย่างคาดไม่ถึง ทำนายเลย โดนแน่ โดนเอาคืนแน่ ทั้งจากคนในพื้นที่และเพื่อนบ้านรอบๆ เขากล่าวว่าจากมุมมองของเราไม่มีอะไรน่าพูดถึงเลย เกี่ยวกับข้อเสนอที่รัฐบาลสหรัฐชุดใหม่ ที่จริงก็น่าจะเอ่ยชื่อทรัมป์ไปนะคะ เขายังใช้คำนี้แบบสงวนท่าทีอยู่ รัฐบาลชุดใหม่ เสนอต่อฉนวนกาซาภายใต้แรงกดดันจากกลุ่มล็อบบี้ยิสต์ในอเมริกา เท่ากับตุรกีเปิดประเด็นว่า คนที่ต้องการฉนวนกาซาหรือปาเลสไตน์เนี่ยที่จริงแล้วก็ไม่ใช่ทรัมป์หรอก แต่เป็นอำนาจที่อยู่เบื้องหลังทรัมป์ ผ่านกลุ่มล็อบบี้ยีสต์ของอิสราเอลที่ตอนนี้ยังคงมีอำนาจใหญ่โตโออาในประเทศสหรัฐนะคะ แผนนี้ตุรกีบอกว่าไร้ประโยชน์โดยสิ้นเชิง ไม่มีใครที่จะมีอำนาจขับไล่ชาวกาซานออกจากบ้านเกิดเมืองนอนของพวกเขา ชาวกาซานจะยังคงอยู่ในกาซาอาศัยในกาซาและปกป้องกาซาต่อไป แหม นึกว่าตุรกีจะยกทัพมาช่วยซะอีก ตุรกีเออร์โดกันก็บอกแค่ว่ากาซาจะสู้ต่อไป ประมาณนั้น ท่ามกลางกระแสต่อต้านที่เพิ่มมากขึ้น กว้างขวางเลยนะคะ ทั่วทั้งภูมิภาค และนานาชาติทั่วโลก พากัน ประณามแนวทางแก้ปัญหาที่ต่างชาติมากำหนด คืออำนาจภายนอกมากำหนดว่าปาเลสไตน์จะต้องเป็นอย่างนั้นจะเป็นอย่างนี้ มีเอาไว้แบบนี้สหรัฐตอบสนองการยึดครองของอิสราเอลฝ่ายเดียว แม้แต่วุฒิสมาชิกของสหรัฐเอง ทั้งพรรครีพับลิกันและพรรคเดโมแครตหลายราย พากันออกมาคัดค้าน ประณามความคิดของทรัมป์ว่า ส่งผลลบต่อสหรัฐ ขณะที่ผลสำรวจโพลนะคะ ของสื่ออเมริกาบอกว่า คนอเมริกันเกือบครึ่งประมาณ 45-47% ไม่เห็นด้วยกับทรัมป์วุฒิสมาชิกสหรัฐใครบ้าง ตัวอย่างตัวนี้ไม่มากนะคะ แต่จริงๆมีทั้งของเดโมแครตและริพับลิกันคริสแวนโฮเลนเป็นสวพรรคเดโมแครตออกมาให้สัมภาษณ์สื่อบอกว่า ข้อเสนอของทรัมป์ที่จะขับไล่ชาวปาเลสไตน์ 2 ล้านคนออกจากฉนวนกาซาและยึดครองดินแดนด้วยกำลัง คือการกวาดล้างชาติพันธุ์โดยใช้ชื่ออื่น คำประกาศนี้จะมอบกระสุนให้กับอิหร่านและศัตรูอื่นๆของสหรัฐ ขณะเดียวกันก็จะทำลายพันธมิตรอาหรับของสหรัฐในภูมิภาคนี้ ฟันธงเลยนะคะ ทรัมป์ทำเมื่อไหร่เป็นไปตามนี้ CAIR นี่เป็นสภาความสัมพันธ์อเมริกันอิสลาม ชี้ว่าหากชาวปาเลสไตน์ถูกขับไล่ออกจากฉนวนกาซาจะด้วยวิธีการใดๆก็ตาม อาชญากรรมต่อมนุษยชาติครั้งนี้จะจุดชนวนความขัดแย้งอย่างกว้างขวาง และตอกตะปูสุดท้ายบนฝาโลงของกฎหมายระหว่างประเทศทำลายภาพลักษณ์และสถานะระหว่างประเทศของสหรัฐที่เหลืออยู่ ก็แลกกันนะคะ ถามว่าทรัมป์จะแคร์ไหม ตบท้ายด้วยฟรานเชสกา อัลบาเนเซ่เขาเป็นผู้รายงานพิเศษ ของสหประชาชาติด้านดินแดนปาเลสไตน์ที่ถูกยึดครอง ใช้คำนี้เพราะว่าเป็นดินแดนที่ถูกยึดครองมากว่า 70 กว่าปี และยังแก้ไขไม่ได้ เพราะเสนอทีไรก็จะถูกฝั่งสหรัฐวีโต้ เธอบอกว่าแผนของทรัมป์นั้นทั้งผิดกฎหมายผิดศีลธรรม และไม่มีความรับผิดชอบอย่างสิ้นเชิง ทำอะไรได้ ประณามไปสิ ตอนนี้ทั้งโลกประณาม ก็มึนค่ะ ยังออกมายืนยันนะคะ ว่ายังไงก็จะต้องเทคโอเวอร์ ฉนวนกาซา บทสรุป ทรัมป์ ต้องการสงคราม หรือไม่ก็ผู้ยิ่งใหญ่หลังทรัมป์ต้องการสงครามนั่นเอง เพราะตะวันออกกลางจะชี้ขาดว่า อเมริกาจะสามารถปราบกบฏดอลลาร์ได้หรือไม่ จะสามารถทำลายแกนกลางขบวนการต่อต้านที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกได้หรือไม่ ทำไมจะบอกว่าแข็งแกร่งล่ะคะ สู้กันมาปีหนึ่งยังปราบไม่หมด ปราบไม่ได้ อิสราเอลภายใต้การสนับสนุนของไบเดน ก่อสงครามล้างเผ่าพันธุ์ปาเลสไตน์มากว่า1 ปีแล้ว ยังไม่เบ็ดเสร็จเด็ดขาด แต่กองทัพอิสราเอลกลับอ่อนแอลงและแตกแยกกันมากขึ้น การเมืองภายในก็แตกกันระส่ำระสาย คนหนีออกจากประเทศนับแสน สหรัฐสหราชอาณาจักร อิสราเอล แท็กทีมกันปราบเยเมนมาขวบปีเช่นกัน ก็ถอยกรูดมาหลายรอบแล้ว เห็น ขืนปล่อยไว้สหรัฐและพวกจะยิ่งหมดบารมีไปทั่วโลก แพ้ที่ตรงนี้มันเสียหน้าเสียเงินสารพัดนะคะ พลังงานกองกันอยู่ที่นี่มากที่สุด ทรัพยากร พลังงานนี่แหละคือต้นต่อของความขัดแย้งและสงคราม ทั้งในอดีตปัจจุบันและอนาคต ประเทศผู้ครอบครองณวันนี้ก็ไม่ยอมอยู่ในอานัตของสหรัฐอีกต่อไป สั่งซ้ายหันขวาหันเหมือนเดิมไม่ได้ เพราะเขามีทางเลือกใหม่ โลกพหุอำนาจหลายขั้วอย่างบริกส์ทำไมทรัมป์จะไม่รู้ ว่าการประกาศยึดครองปาเลสไตน์เหมือนที่ประกาศยึดปานามา ยึดแคนาดา ยึดเม็กซิโก ยึดกรีนแลนด์ มันคือการราดน้ำมันเข้าสู่กองไฟความขัดแย้ง ในตะวันออกกลางไม่เหมือนยุโรปนะคะ ยุโรปทรัมป์จะขู่รุนแรงแค่ไหนก็แค่ประท้วงนิดหน่อย สุดท้ายก็ศิโรราบ ปูตินพูดเรื่องนี้ทำนายไว้ล่วงหน้าว่าในที่สุดยุโรปก็จะกระดิกหางให้ทรัมป์แล้วก็เป็นจริง สิ่งนี้ จะนำมาใช้กับบริบทของตะวันออกกลางนั้นเป็นไปไม่ได้ ศัตรูและฝ่ายตรงข้ามสหรัฐจะมีความชอบธรรมในการทำลายล้างอิสราเอลและกองทัพสหรัฐในภูมิภาคนี้ อดีตนายทหารอิสราเอลออกมาเตือนอีกแล้วอย่างขมขื่นเลย ว่าแผนการของทรัมป์จะทำลายล้างอิสราเอลจนสิ้นสูญในที่สุด จริงหรือไม่ เวลาจะพิสูจน์ค่ะ